สวัสดีครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ซ่อมแผงรุ่น เอ สองสิบ บี หนึ่งขีดหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สามขีดศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เป็นของ FANUC ตัวนี้เข้ามาด้วย ALARM 11 นะครับ ALARM ALARM สิบเอ็ด ตอนนี้เราทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ในขั้นตอนที่ test สัญญาณออกนะครับ output ออกที่จะไปขับตัว drive ไปขับโมดูลว่าสัญญาณมันออกทุก channel ไหมนะครับ ตัวนี้จะมีสัญญาณทั้งหมด สิบสอง Channel นะครับ ก็จะแบ่งเป็นภาคอินเวอร์เตอร์หก Channel แล้วก็ภาคเบรกนะครับอีก หก Channel นะครับ เราจะทำการ test ทุก Channel นะครับว่าสัญญาณออกเหมือนกันปกติไหม พอเรามั่นใจแล้วเราถึงจะเอาตัวนี้นะครับนะฮะจะเอาตัวนี้อ่าเราจะก็ดูจากวงจรนะครับ ว่ามันวิ่งยังไง แล้วก็เราจะเอามา test กับชุดแผงกลางแผงล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้รีโมท test ก็ได้ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ รุ่นรุ่นรุ่นอื่นๆ เราก็จะ test กับของจริงก็คือมีชุด test อยู่นะครับ ตอนนี้ทางเรานะครับได้ทำการเพิ่มชุด test อีกชุดหนึ่งก็คือเป็น OIMF สำหรับ support drive รุ่นใหม่ๆนะครับ รุ่นใหม่ๆที่เป็นพวกตระกูลหกตัวตัวกลางเป็น หกสองสี่ศูนย์ อะไรประมาณนี้จะเป็นรุ่นใหม่ที่เป็น OIMF ซึ่งเริ่มมีการเสียออกมาแล้วนะครับ เพราะว่า product ตัวนี้ก็ออกมาได้หลายปีแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะถึง สิบ ปีหรือยัง ดูเหมือนจะเป็นใหม่นะครับ แต่ว่าก็เริ่มเริ่มหลายปีแล้วนะ ส่วนฝั่งของ Mitsubishi นะครับ Mitsubishi เราก็มีเหมือนกันนะครับ Mitsubishi เราก็จะมีรุ่น เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับอ่ารุ่น เอ็ม เจ็ดสิบ อันนี้นะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ไว้ทดสอบกล่องพวกดำๆพวกนี้นะครับของเทาเป็น MDS ขีด D นะครับ ตัว MDS ขีด D เอ็ม เจ็ดสิบ เอาอยู่หมดนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่น เอ็ม หกสิบสี่ เอ็ม หกสิบสี่ ก็จะเป็น MDS ขีด A MDS ขีด B MDS ขีด ซี หนึ่ง อันนี้เอาจบหมดนะครับ เอาอยู่นะฮะส่วนตัวนี้เรากำลังทำเหมือนกันจะเป็นรุ่น เอ็ม หกสิบสี่ แต่เป็น เอ็ม หกสิบสี่ ที่เป็นจอแก้วนะครับไว้ test เรื่องจอซะส่วนใหญ่นะครับนะฮะแล้วก็ในปีนี้นะครับ เราตั้งใจว่าเราจะเพิ่มชุด test ที่เป็น เอ็ม แปดสิบ นะครับ เพราะว่า เอ็ม แปดสิบ ก็เริ่มมีออกมาเยอะแล้ว แล้วก็เริ่มเสียออกมาแล้ว พอเราซ่อมแล้วเราจะก็ก็ก็อยากจะ test ก่อนที่จะเอาไปส่งลูกค้านะนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่วิ่งหลายรอบแล้วลูกค้าก็จะ breakdown น้อยหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นรุ่นศูนย์นะครับ เราเพิ่งกำลังจะทำนะครับ เพราะว่าบางทีงานรุ่นศูนย์ก็จะเริ่มน้อย เพราะว่ารุ่นรุ่นใหม่ๆออกจะมาเยอะนะทีนี้ลูกค้าท่านใดที่มีความประสงค์จะให้เราเข้าไปซ่อมก็ติดต่อมาได้นะครับ ตามลิงก์ของเว็บไซต์ก็จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจะมีรายละเอียดในเว็บไซต์หมดนะครับ ขอบคุณมากครับ